สวัสดีครับ ผมบอล car2day นะครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่บูธ Mercedes-Benz ในงาน Motor Expo 2025 นะครับ ซึ่งเบนซ์ก็ยกทัพรถยนต์จากแบรนด์ Mercedes-Benz มาเพียบเหมือนเดิมนะครับ แต่วันนี้ไฮไลท์ในงานนี้นะครับ ต้องยกให้ The New CLA 250 Plus นะครับ เป็นรถไฟฟ้าไซส์เล็กคันแรกของ Mercedes-Benz ที่จะมาจำหน่ายในประเทศไทยนะครับ ซึ่งเราได้รีวิวไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แต่เดี๋ยวเราพามาดูในงานกันบ้างว่าเป็นอย่างไรนะครับ พาไป recap กันอีกครั้งว่าตัวรถมีหน้าตาเป็นยังไง มีความเป็นพิเศษยังไงในคลิปนี้นะครับ นอกจากนั้นยังมีตัว CLA 200 Night Edition นะครับมาโชว์กันอยู่ข้างๆด้วยนะครับ และข้างหลังผมนี่ก็คือ G450 นะครับ ตัว Limited นะ เดี๋ยวเรามาลองดูกันว่าไฮไลท์ของบูธ Mercedes-Benz นะครับ ทั้ง 3 คันนี้และคันที่เหลือนี่มีอะไรบ้างที่จอดกันอยู่เต็มพื้นที่นี่นะครับ ไปครับ โอเค แล้วนี่ก็คือ The New CLA 250 Plus นะครับ รถยนต์ไฟฟ้า 100% ใน Segment Entry Luxury ของทาง Mercedes-Benz นะครับ ดีไซน์ภายนอกเนี่ย ดีไซน์ออกมาภายใต้คอนเซปต์ Sensual Purity นะครับ สะท้อนความเป็น Iconic Luxury เรียบง่ายแต่หรูหรานะครับ กระจังหน้าเนี่ยเท่มาก ๆ เลย เราเคยพาดูกันไปแล้วนะครับ ในคลิปรีวิวนะ เป็น Star Panel นะครับ ซึ่งแสดงผลได้แบบ Animation เลยนะครับ แล้วก็ไฟหน้าเป็นแบบ Multi Beam LED ดีไซน์ใหม่พร้อมไฟ DRL และไฟท้ายแบบ Digital Jewelry นะครับ ตัวรถเนี่ยมีความยาวอยู่ที่ 4,792 มิลลิเมตรนะครับ กว้างที่ 1,855 มิลลิเมตร แล้วก็สูง 1,460 มิลลิเมตรนะครับผม ส่วนพละกำลังนะครับ คันนี้มาพร้อมขุมพลังไฟฟ้าล้วน 100%นะครับ เป็นมอเตอร์เดี่ยวขับหลังนะ ให้พละกำลังอยู่ที่ 272 แรงม้า แรงบิดอยู่ที่ 335 นิวตันเมตรนะครับ0ถึง100เนี่ยทำเวลาที่ 6.7 วินาที top speed เนี่ยเห็นหน้าตาแบบนี้นะครับ วิ่งได้ถึง 210 กิโลเมตรต่อชั่วโมง แล้วก็แบตเตอรี่เนี่ยเป็นขนาด 85 กิโลวัตต์อาวนะครับ และเป็นเทคโนโลยี 800 โวลต์ด้วย ต้องบอกว่าคันนี้น่าจะเป็นรถในคลาสไฟฟ้าที่วิ่งได้ไกลที่สุดคันหนึ่ง ซึ่งสามารถชาร์จ 1 ครั้งเนี่ยวิ่งได้ 792 กิโลเมตร WLTP นะครับ และสามารถชาร์จ AC 11 กิโลวัตต์ แล้วก็ DC 320 กิโลวัตต์นะครับ ชาร์จ 10 นาทีเนี่ยวิ่งได้ 325 กิโลเลยทีเดียวนะครับ และนี่ก็คือไฮไลท์พิเศษของบูธ Mercedes-Benz อีกหนึ่งคันนะครับ นั่นคือ The New GLA 200 Night Edition นะครับ ซึ่งมาพร้อมสีใหม่นะ ที่มีชื่อว่า Manufaktur Alpine Grey Solid นะครับ สีเทาเท่ไม่เหมือนใครนะครับ ก็นำเอาพื้นฐานของ GLA 200 มาทำการตกแต่งนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวสีพิเศษนะครับ แล้วก็ชุดแต่ง AMG Line และ Night Package รอบคันนะครับ ล้อเป็น AMG Multi Spoke ขนาด 20 นิ้วนะครับ รวมถึงภายในเนี่ยมีการตกแต่งด้วยโทนสีเทา trim ทั้งคอนโซล แผงประตู และเข็มขัดนิรภัยสีเทานะครับ ที่เดินด้ายสีเทาด้วยนะครับขุมพลังยังเป็นขุมพลังเดิมนะ 4 สูบ 1.3 ลิตรเทอร์โบ รหัส M282 นะครับ 163 แรงม้า แรงบิด 250 นิวตันเมตร ส่งถ่ายกำลังผ่านเกียร์ 7G DCT นะครับทำความเร็ว 0-100 8.7 วินาที และทำความเร็วสูงสุดได้ 210 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับผม แล้วคันนี้ก็คือ G450 ตัว Limited Edition นะครับ ซึ่งตกแต่งในสไตล์เรโทรนะครับ ย้อนยุคกลับไปที่ปี 1980 นะ คันนี้มีแค่ 3 คันในไทยนะบอกเลย ราคาอยู่ที่ 14.18 ล้านบาทนะครับผม เป็นไง น่าจะย้อนยุคอย่างเท่เลยนะสำหรับเจ้า G450D นะครับ มาพร้อมขุมพลัง 6 สูบนะ 3.0 ลิตรนะครับ ให้พละกำลังอยู่ที่ 367 แรงม้านะครับ แรงบิดสูงสุดถึง 750 นิวตันเมตรเลยทีเดียว เกียร์นี่เป็นเกียร์ 9 สปีด G-Tronic นะครับผม แล้วก็0 ถึง 100 ใน 5.8 วิ แล้วก็ทำความเร็วสูงสุดได้ 210 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเลยนะครับ นอกจากรถไฮไลท์ทั้ง 3 คันแล้วนะครับ ภายในงานนี้ยังมาพร้อมแคมเปญพิเศษนะครับ The 333 Offer นะครับผมที่คุณต้องการนะครับ ตัวเลข 3 เนี่ย มาจากการกลับตัว E นะครับ นั่นก็คือโมเดล E-Class ที่มีประวัติอันยาวนานนะครับ มีสัดส่วนการตลาดถึง 50% ใน segment นะครับ Mercedes-Benz นำมาเสนอราคาพิเศษนะครับ ได้แก่ E 350e AMG Dynamic GLC 350e 4MATIC AMG Dynamic และ C 350e AMG Dynamic นะครับมอบความคุ้มค่าแบบ 333 นะครับ ด้วยค่างวดเริ่มต้น 33,000 บาทต่อเดือนนะครับ โปรแกรมคุ้มครอง BMSP Easy Care ฟรี 3 ปีนะครับ และส่วนลด 3% on top ของราคาแนะนำรถยนต์เพื่อนำไปใช้สำหรับการชำระซื้อครั้งแรกนะครับ นอกจากนี้ยังมีส่วนลดพิเศษของแต่ละรุ่น โดยมีรายละเอียดดังนี้นะครับ เดี๋ยวเราขึ้นรายละเอียดราคาไว้ให้ในคลิปนี้เลยครับ และสำหรับลูกค้าที่จองรถ Mercedes-Benz ในงานนะครับ จะได้รับกล้อง Mercedes-Benz Drive Record 360 นะครับ มูลค่า 16,500 บาทด้วยนะเป็นของสมนาคุณนะครับ รวมไปถึงแก้ว Tumbler Limited ที่ออกแบบโดยศิลปินรุ่นใหม่ 3 ท่านนะครับ และสามารถรับข้อเสนอพิเศษเดียวกันกับงาน Motor Expo 2025 ได้ที่ตัวแทนจำหน่าย Mercedes-Benz อย่างเป็นทางการทั้ง 31 แห่งทั่วประเทศด้วยนะครับ